บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นมาจริงจ่ายจริงตามนัดนะคะ ในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้ค่ะ ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลย และที่สำคัญค่ะในส่วนของกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุนะคะ และก็ผู้ปกครองของน้องๆหนูๆทุกคน อย่าลืมลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท รายละเอียดในการรับเงินเป็นแบบไหนนะคะ ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ บางคนนะคะ รับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ที่รอคอยติดตามการช่วยเหลือสวัสดิการต่างๆจากทางภาครัฐ ล่าสุดค่ะในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ จะมีการจ่ายเงินเลื่อนมาจ่ายให้เร็วขึ้นเป็นวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้ โอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ วันที่ 10 สิงหาคมตรงกับวันเสาร์จึงต้องเลื่อนจ่ายมาเป็นวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิม ยังคงไม่มีการปรับเงินแบบสวัสดิการทั่วหน้า 1,000 บาทแต่อย่างใด ผู้สูงอายุค่ะ อายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปี รับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ตามมาด้วยการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการนะคะ ผู้พิการแบ่งการจ่ายเงินออกเป็น 2 กลุ่มโอนตรงเข้าบัญชีให้เหมือนกัน และผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับอยู่ที่ 800 บาท แต่ถ้าเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนด้วยจะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก 200 บาท ในวันที่ 20 สิงหาคม 2567 และผู้พิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีบัตรประจำตัวผู้พิการ หากนำวงเงินมารวมกันก็จะได้รับสูงสุดในเดือนสิงหาคมอยู่ที่ 1,000 บาทด้วยเช่นกันจะจ่ายเงินในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้นะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นการจ่ายเงินค่ะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ยังคงอยู่ที่ 600 บาท ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้โอนตรงในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ท่านไหนที่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ สมัครเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้เลย แต่ท่านไหนที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน รอลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือไม่มีโทรศัพท์ได้นะคะ ซึ่งจะเริ่มรอบที่ 2 ในวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากใครที่อยู่ในกลุ่มนี้บ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ